มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาย้ายถั่วฝักยาวครับ ร่องนี้ครับ ยาวๆไปนี่ เดี๋ยวเอาไปปลูกข้างเทิงครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เอาไว้ก่อน มัน นี่ครับ ก็จะมาย้ายครับ พอมันจะไม่เหี่ยวหลาย นี่ครับ นี่ครับ ได้มาเท่านี้แล้ว ก็จะเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี้เอาไว้รดน้ำใส่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอา นี่ก็จะพาไปเก็บแตงกวาดอกฟักทองครับทุกคน กองเชียร์ก็มานอนรอครับนี่ ขนุน บังมี่ มีเอ้ย มี บังมี่ มานอนถ่าครับ จะพาไปเก็บแตงกวา ดูน้ำกันครับ แตงกวากระด้องกระแด้งแต่งามครับ แต่อร่อยปึ๊บ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ ไปครับหน่วยหนึ่ง แตงกวา10 กว่าต้นครับไป เก็บกันต่อ เครือนี่มีบ่มีอยู่มีอยู่นี่ครับ นี่ ฝั่งนี้ อันนี้มันแตงยอดปลายมันแล้วครับ มันจะหน่วยบ่ใหญ่ แตงต้นๆเราเก็บไปหลายรอบแล้วเนาะประมาณ 4-5 รอบแล้ว นี่เป็นแตงปลายครับ ปลายยอด มันก็จะหน่วยกระล่องกระแล่งครับ แต่ว่าหวานครับ เนี่ยเครืออย่างเงี้ยเอาเก็บหมดละ ให้ถั่วฝักยาวมันขึ้นทีนี้ เด็ดออกครับ ถอนต้นเลยดีกว่า นี่ครับ ให้ถั่วฝักยาวขึ้น นี่ครับถั่วฝักยาวกำลังออกดอก นี่ก็แตงกวาก็หมดแล้วครับนี่ ก็เหลือลูกหนึ่งเหลือลูกหนึ่ง อันนี้มีบอมีบอ ไม่มี นี่ก็มีลูกน้อยๆ เครือนี้มีไหม โอ้ย หน่วยน้อยๆครับ แต่ก็เอาครับ กินกับน้ำพริกก็อร่อยครับ นี่มีบ่ โอ้ยหน่วยน้อยๆ นี่ ครับหน่วยนี้ ปลายยอดปลายยอด นี่ครับลูกหนึ่ง งามๆเลยครับ นี่ครับลูกหนึ่ง ลูกอย่างงาม หลังจากวันนั้นครับนี่ ฝีมือแม่ไก่ครับทุกคน กินเรียบร้อยครับ เอาไว้อย่างนี้ให้เดี๋ยวเขามากินอีกครับ นี่ครับมันก็จะนวลหน่อยๆแบบนี้อึ๊บ แตงกวาฝั่งนั้น นี่โตหรือยัง มันไม่โตแต่ว่ามัน กำลังอร่อยครับนี่ เก็บ ครับฝั่งพุ่นอึ๊บ นี่ ถั่วฝักยาว กำลังเม็ดเล็กๆครับ ใกล้ได้เก็บแล้ว แตงกวา เมื่อกี้ก็ย้ายก้าถั่วฝักยาวครับข้างๆ ต้นนี้มีลูกบ่ ไม่มีลูก นี่ครับลูกหนึ่ง อึ๊บ กำลังพอกิน ดิบ แล้วฝั่งนู้นมีดอกฟักทองครับเดี๋ยวเราไปเก็บดอกฟักทอง ไปใส่ไข่เจียวนะครับ นี่ ดอกผักบุ้ง แตงไทยกำลังเริ่มออกดอกครับนี่แตงไทยออกดอกเต็มเลยแต่ว่าส่วนมากมีดอกตัวเมีย ตัวผู้ตัวผู้ นี่ครับดอกตัวผู้ ไม่มีเม็ดนะครับไม่มีลูก มีฝั่งนู้นมีดอกฟักทองครับ เต่าทองไหม นี่ครับ ดอกตัวผู้ ไปใส่แกงอ่อมกับ นี่ยอดฟักทอง ปีนี้ไม่ค่อยงามครับ ไม่ค่อยงาม นี่แตงไทยครับทุกคน นี่แตงไทยกินลูกสุก กำลัง ลูกกลมๆครับอันนี้ลูกไม่ใหญ่นะ พันธุ์นี้ครับ เนี้ยไว้ก่อน นี่ครับดอกฟักทองเรา ต้นน้อยๆแต่มีดอกครับ ประมาณนี้ โอ้แตงไทยก็เริ่มออกลูกเยอะแล้วครับนี่ แต่ว่าลูกเขาจะ กำลังเล็กๆอยู่นะครับ แตงไทย นี่ครับ อันนี้ก็มี นี่ครับ ครับก็จะได้ผักประมาณนี้ครับ